I want ecstasy.
สวัสดีครับสวัสดีอยู่กับผมเจมส์นะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod นะครับ กับ mod ที่มีชื่อว่า ปึ๊บ เจมคราฟเจม mod นั่นเองนะครับเป็น mod ที่ผมทำเองนะฮะ เสียงอาจจะเบาไปนิดเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่คนเดียวเดี๋ยวแม่ด่านะฮะ มาผมเพิ่งทำเสร็จสดๆแล้วก็ อ่า แล้วก็เอามาลองรีวิวดูนะฮะ โอเคของก็จะมีประมาณนี้ฮะจะมีดาบ อันนี้ จะมีอันนี้ นี่นี่นี่ ชุดเกราะก็ บักนะฮะไม่รู้ชื่อทำไมมัน ยาวเป็นกิโลเลยฮะชื่อ โอเค ชุดเกราะก็โอ๊ยกระตุก ก็จะมีประสิทธิภาพเทียบเท่า อืม เดี๋ยวแก้บักโอเค ชุดเกราะก็จะประมาณนี้นะฮะ shovel shovel ก็ ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค เอ้ยเอ้ยแป๊บแป๊บอะไร
ถ้าน้องร้องฝากแฝงไปห้องน้ำไปซื้อของ
โอเค
อย่าลืมนะ
เออ โอเค sorry ฮะ เมื่อกี้พี่พี่เรียกนะฮะ โอเค อันนี้ก็ ประสิทธิภาพก็ อืม ก็อยู่ในระดับ เอ่อ โอเคฮะ ต่อไปก็ นี่ครับ Change All นะฮะ โอเค เวลาเผานะฮะ ก็จะได้ Gem Ingot นะครับ อะไร
เปิดห้องนี้
ทำไม
เอาเสื้อ
โอเค เดี๋ยวตัดมาแป๊บนึงฮะ อ่ะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะ พี่เรียกนิดนึง โอเค ถ้าเราเผานะ ก็จะได้ Gem Ingot นะครับ โอเค ส่วนของพวกนี้ก็จะมี durability พันสี่ทั้งหมดนะฮะ Gem Ingot เอามาทำอะไรได้นะฮะ เอามา craft เป็นอุปกรณ์ เช่น ดาบ นะ เราก็สามารถ craft เอ่อ นี่ได้ อืม แล้วก็ craft อันนี้ craft อันนี้เป็น craft พวกอุปกรณ์นะฮะ ก็ ก็ก็คง craft เป็นนะฮะ ส่วน ชุดเกราะก็แบบนั้นเลย ส่วนต่อไปก็ Gem Apple นะฮะ สิ่งนี้ใช้วิธี craft ก็แบบนึงนะ ใช้แอปเปิล นุบนุบผิดอัน sorry ฮะ โอเค ใช้แอปเปิลนะครับ บวกกับอันนี้สี่อัน โอ้ พอดีเลย วาง gem ingot แบบนี้ แอปเปิลอย่างนี้ก็จะได้ครั้งละ ปุ๊บหนึ่งลูกเท่านั้น ถามว่าอันนี้มันกินแล้วเพิ่มอะไร ไม่เพิ่มฮะ เพราะมัน bug อยู่ อันนี้ damage สิบหกเลยนะ นี่ครับเนี่ยฮะ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย เสียงโคตรตกใจเลย เอ่อ เดี๋ยวผมมารีวิวทีหลังนะฮะ ซึ่งมันก็ยังเป็น bug เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวรีวิวโอ้ โอเค แล้วมันแหลกจังเมื่อกี้ โอเค ต่อไปที่จะรีวิวก็คือ นี่ฮะ เอ่อ จี จี หนึ่งสองสาม <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะ อันนี้ก็จะเป็น เฮ้ย โอ้ พังเลย จะเป็นเอ่อหญ้าในไบโอมเชมไบโอมนะฮะ ซึ่งผมก็ยังหาไบโอมตัวเองไม่เจอเลย ส่วนแรกพวกนี้ถามว่าเอามาจากไหนนะครับ ก็ ยังไม่มีให้เอานะฮะ โอเค ต่อไปก็ ส่วนต่อไปก็เอ่อแร่นะฮะ อันนี้ สามารถคราฟได้นะฮะ โดยใช้อันนี้ กับ ลาพิสนะฮะ ตามสี โอเค อ่าเนี่ย นะฮะ วางแบบนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะได้เจ็ด ingot ปุ๊บ สี่อัน ซึ่ง emerald ก็หายากนิดนึงนะครับ อ่า โอเค mod ผมยังไม่มีแตกนะฮะ ยังเนื่องจากว่ายัง ยังมี bug เยอะแยะเลยนะครับ มา เอ่อ ต่อไปก็ นี่ฮะ ม็อบสองตัวนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็น แป๊บนึงนะ อ๋อ โอเค โอ้ แหลก เออแหลกอะไรอ่ะ เฮ้ย แหลก เฮ้ย แหลกอะไรอ่ะ ไม่รู้นะฮะ โอเค งั้น อันนี้ก็จะเป็น spawn ซอมบี้ มิจิ มิจินะฮะ มิจิคือใคร มิจิคือ channel เพื่อนผมนะครับ ซึ่งก็ sub โคตรเยอะเลย ผม sub เก้า โอเค มามิจิก็ นี่ครับ เป็นซอมบี้นะ ส่วนเสียงก็แบบ แบบ อย่างเงี้ย ได้ไหมเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่รู้จะแก้ไงนะฮะ ก็หน้าตาแบบนี้ เป็น ซอมบี้นะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ในร่มแล้วกัน เอ๊ะ มันแหลกอะไรล่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมัน มันแหลกจังอะ สักครู่หนึ่ง อืมสักครู่หนึ่งนะแชะ ปึ๊บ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  เรากระจกออกมาเพื่อ ซอมบี้มิจิก็จะหน้าตาแบบนี้ skin ของมิจินะครับโอเคแต่ว่าซอมบี้ผมเองนะฮะก็ skin ผมเลยแต่เปลี่ยน skin ให้เขียวๆหน่อยเป็นซอมบี้เนาะ ถ้าโดนแดดแล้วเป็นไงนะฮะโดนแดดก็ไฟไหม้ นะฮะ โอเคแบบนี้เลยนะ มันแหลกอะไรแล้วเนี่ย โอเค mod เวอร์ชันที่ผมใช้เป็นเวอร์ชันของ หนึ่งจุดแปดจุดเก้า นะครับ โอเค อันนี้ก็ซอมบี้มิจิอ่ะเวลามัน drop ของนะก็จะ drop เป็นพวก ของซอมบี้ทั่วไปนะฮะ ส่วนนี้ก็ texture มัน bug อะ เนาะ ที่จริงมันไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะฮะ texture bug โอเค สิ่งที่เรารีวิวต่อไปก็ หมดยังเอ่ย นี่นี่นี่เวลากินมันก็จะเพิ่มกี่หลอดไม่รู้จำไม่ได้นะ แต่ก็อืม ก็ก็ นั่นแหละฮะ <laughs> ไม่รู้ที่พูดไม่พูดเวลากินก็เพิ่มแล้วฮะก็แค่แบบมันดูเท่แต่ดาบนี่ผมชอบ ดาบเบสิบหกโอ้โหตอนแรกผมเอาเป็นสี่นะแต่นี้สองสิแต่ไม่รู้ทำไมมันถึงสิบหกนะ อืมของรีวิวก็ หมด เพียงเท่านี้แล้วนะครับ โอเค ส่วนใครที่ยังไม่รู้จักมิจินะมิจิคือใครก็ไปฝากกด sub ช่องเพื่อนผมด้วยนะครับอยู่ เอ่อเดี๋ยวให้ลิงก์ช่องไว้ใต้ คำอธิบายนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับผม อ่ะไม่ไม่สวัสดี เอา กดปุ่มไหนวะ อ้าว